3 ท่ายืดง่ายๆ ระหว่างเดินทางช่วงสงกรานต์ เวลาที่ต้องเดินทางนานๆนะคะ ถ้านั่งนานอาจจะรู้สึกเมื่อยได้ แนะนำ3ท่ายืดง่ายๆนี้ค่ะ ท่าแรกนะคะเป็นการยืดสะบักค่ะ วิธีทำก็คือเหยียดแขนนะคะ คว่ำมือให้นิ้วโป้งอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็ไปด้านตรงข้าม ใช้มืออีกข้างนึงค่ะ ล็อกไว้แล้วก็ดันไปด้านหลังนะคะ นับ 1 ถึง 10 เสร็จแล้วผ่อนนะคะ ทำซ้ำ 3-5 ครั้งเลยค่ะ สามารถทำได้ทั้งสองข้าง เหยียดแขนไป คว่ำมือนะคะ นิ้วโป้งอยู่ล่างนะ ไปด้านตรงข้ามแล้วใช้มือข้างหนึ่งใช้แขนล็อกเอาไว้ ดันไปข้างหลังนะคะ นับ 1 ถึง 10 ค่ะ แล้วก็ผ่อนออกนะคะ ท่าที่2ค่ะจะเป็นท่ายืดท้องแขน ท่านี้เนี่ยจะเป็นการงอศอกแล้วก็ยกขึ้น ใช้มืออีกข้างหนึ่งดันไปด้านหลังนะ นับ 1 ถึง 10 ในใจ รู้สึกตึงนะคะที่ท้องแขน แล้วก็ผ่อนออกค่ะ ทำซ้ำ 3-5 ครั้งเหมือนกัน ทำสองข้างเลย งอศอกยกขึ้น ใช้มืออีกข้างหนึ่งดันไปด้านหลัง พอครบแล้วก็ผ่อนนะคะ 3-5 ครั้งเหมือนกัน ท่าที่3นะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณแขนท่อนล่าง เหยียดแขนให้ตรงค่ะ จากนั้นหงายมือ กระดกข้อมือไว้ ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณฝ่ามือ ดันเข้าหาตัวค่ะ นับ 1-10 ในใจนะ จะรู้สึกตึงที่บริเวณแขนนะ แล้วก็ผ่อน แล้วก็คว่ำมือค่ะ แล้วก็กระดกลง ใช้มือข้างหนึ่งจับไว้ ดันเข้าหาตัว นับ 1 ถึง 10 แล้วก็ผ่อนค่ะ ลองทำดูนะคะ 3 ท่านี้สามารถแก้อาการปวดเมื่อยระหว่างเดินทางได้ค่ะ